พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของคำขวัญนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วจำได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเลยนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้เขาบอกว่าสามารถแต่งบทร้อยกองและคำขวัญได้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ลักษณะของคำขวัญเขาบอกว่าเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือเพื่อให้เป็นสิริมงคล มีลักษณะเป็นการเชิญชวน หรือขอร้องให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวในการปฏิบัติ ซึ่งหลักการเขียนคำขวัญเนี่ยนะคะ จะต้องเขียนข้อความสั้นๆ อาจแบ่งเป็นวรรคและมีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน ให้จดจำได้ง่ายและไพเราะ ทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ของคำขวัญนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ครูยกตัวอย่างมาให้ เจ็ดแปด อย่าง ชักชวนให้ปลูกต้นไม้ ส่งเสริมการใช้สินค้าไทย เตือนใจไม่ให้ดื่มสุราก่อนขับรถ รณรงค์การป้องกันยาเสพติด รณรงค์การรักษากฎจราจร ชักชวนให้ช่วยกันประหยัดไฟ เชิญชวนให้ช่วยกันประหยัดน้ำ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำขวัญ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าคำขวัญเนี่ย มักจะมีสัมผัสคล้องจองกัน เวลาที่เราทำในแบบฝึกหัด หรือทำในข้อสอบ เวลาเขาให้เติมคำขวัญ นักเรียนต้องสังเกตนะคะ คำคล้องจองกันดูนะคะ รู้ประหยัดในวันนี้เป็นเศรษฐีในวันหน้า คำว่านี้กับถีนะคะ สัมผัสคล้องจองกันคือมีสระตัวเดียวกัน แล้วก็ ตัวสะกดเหมือนกันนะคะวัตถุประสงค์ของคำขวัญนี้ก็คือส่งเสริมการออมเงินนั่นเอง ต่อมาเมาแล้วขับจะกลับบ้านเก่า เห็นได้ว่าคำว่าขับกับกลับเนี่ย คล้องจองกันนะคะ ก็คือสระเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดเหมือนกัน วัตถุประสงค์ก็คือเตือนใจไม่ให้ดื่มสุราก่อนขับรถนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมหน้าที่ แปดสิบเก้า ซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะสองข้อใหญ่ก็คือข้อหนึ่งใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกข้อความไปเติมในช่องว่างให้เป็นคำขวัญ แล้วก็บอกวัตถุประสงค์ของคำขวัญเหล่านั้นนะคะ ส่วนข้อสองใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเรียงคำที่กำหนดให้ในแต่ละข้อให้เป็นคำขวัญที่ถูกต้องแล้วก็อ่านออกเสียง สำหรับวันนี้มีกิจกรรมนะคะแค่หน้า แปดสิบเก้า นะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งในใต้คลิปโน้ตนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ